เพีย ปื๊ดน่ะ เต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย เพีย งาข้างใต้นี่ เบิ่งนี่ เออเต็มต้นเลยโอ้โผดพ่อบอกโมกแตงคันสีดกปานนี่ ปาดติโท ของฟรีได้นี่พี่น้องนี่ของฟรีมีในโลกนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจุงกะสวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบคะเนียเนาะจากก็มาพอกันอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะกับสาวแหล่บานๆหนาบานๆคือเก่า มื้อนี้สาวแหล่เลิกงานไวในจักหน่อยพี่น้องจ้าบรรยากาศหลังฝนตกสาวแหล่สิพาหมู่เจ้าบ่เบิ่งหยังเพีย ข้างๆนี้เลยค่ะ ขายางกับบ้านพี่น้องสาวแหล่ยางกับบ้านผู้เดียวมื้อนี้สาวๆยังเฮ็ดงานอยู่ พอดีบ่มีลูกค้าเขาเลยกลับไว นี่ หมู่เจ้าเบิ่งต้นนี้เด้อสาวแหล่สิพามาเบิ่งหยังเบิ่งต้นนี้เด้อ ต้นลูกพลัม ข้างทางพี่น้อง เพีย เก็บได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะดกดกพี่น้อง มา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 สาวแหล่สิพามาเบิ่ง ไก่ไก่ พี่อะ เบิ่งแน่หมู่เจ้า ดกดกดิ ดกคัก เก็บไปกินอันกะปิซะบ่นี่เก็บได้ฟรีเด้อพี่น้องจ้านี่ ข้างทางพี่น้อง ข้างทางย่างกลับบ้านนี่แหละนี่ ดกขนาดดกคัก ดกแถ่ดกว่า ปื้อต้นน้อยๆยังดกแท้นี่ ดกดกเก็บฟรีได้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 จ้ะนี่มันเกิดอยู่ข้างทางพี่น้องจ้าดกดกค่ะ เพีย ป๊าดมันคือบ่ดกคักดกแน่แท้พี่น้อง โพดโพกโมกแตงเนาะ ดกคัก เอาไปกินส้ม กินคือยังหน่วยบักท่านนี่ส้มๆเด้พี่น้อง โอ้ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ยมันจะมีหน่วยแบบ ไก่ๆสุกอยู่เด้อค่ะนี่โอ้ยได้ดอกเห็นมือเสาแหล่บ่นี่ โอ้ยนี่ นี่อันนี้ไก่ๆสุกพี่น้อง อันนี้ไก่ๆจะสุกค่ะนี่แบบไก่ๆจะสุกอยู่เด้นี่ เลี้ยงๆนี่กินได้เด้บ่มีคนเก็บเด้พี่น้องคนย่างผ่านไปผ่านมาก็บ่มีคนเก็บ นี่ ถ้าแหละเก็บ นี่เก็บอันหน่วยกำลังสุกๆอืมเต็มต้นเลยต้นหน่อยๆนึง เพีย พุ่น ดกกักซากอยู่พี่น้อง เต็มต้นอาญะ <laughs> เพีย อืมเก็บไปกินสมเนาะ นี่พี่น้อง ว่าศิลาหมู่เจ้าสแลพออีกต้นหนึ่งย่างมาเรื่อยๆย่างมาเรื่อยๆพี่น้องจ้าย่างลงมาเรื่อยๆเพีย มาพอข้างสระน้ำเพีย เดี๋ยวสแลสิพาไปเบิ่งไกลๆหมู่เจ้าเห็นต้นนี้บ่เดี๋ยวสแลสิพาไปเบิ่งไกลๆคักแท้เด้ ไปไปไป นี่พี่น้องนี่หมู่เจ้าเบิ่งข้างน้ำไหลใดข้างคลองนี่จ้ะพี่น้องจ้านี่ ข้างคลองน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขานะจ๊ะ นี่พี่น้องไม่ไปเก็บดอกเด้พี่น้องเอ้ย ไปใกล้ๆเบิ่งในหมู่เจ้า ว้าวพี่น้องเอ้ยดกเต็มต้นอยู่หมู่เจ้าเบิ่งกำลังแดงๆ โอ้ยโผดพ่อบ่งโมกแตงคันสิดกปานนี่ ปาดปิโท ของฟรีเด้นี่พี่น้องนี่ของฟรีมีในโลกนะจ๊ะ มาเก็บเอาเนี่ยหมู่เจ้ามาเก็บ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 เก็บมาเก็บ ของฟรีได้นี่ฝรั่งมันบ่กิน ฝรั่งเขาบ่พากันกินเพราะเขาเขาก็มีสินะพี่น้องเบิ่งนี่ต้นน้อยๆนึงเด้ ปุ่มน้อยๆต้นนี้เบิ่ง ดกอะยะเต็มต้นกากซากเลยพี่น้องเอ้ยลูกพลัม ก็เอิ้นลูกพุ่นหรือลูกพลัมโมโหอยู่นี่ลูกพลัม โอ้ยเอาไปกินสมพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้กำลังหวานๆเด้ค่ะเพิ่นสุกแล้วนี่หวานเด้โอ้สะเลต้องค่อยๆเดี๋ยวตกสะนี่หวานค่ะพี่น้องนี่ หวานๆเลยนี่ค่ะ ปาด คือมาดกคักดกแน่แท้พี่น้องโอ้ยมาเก็บเอาคุเอาหยังมาเก็บหมู่เจ้า โอ้ยตายตายสะอ่อนอยู่ผู้เดียว มาเก็บอันเนี้ย โอ้คัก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 เอิดมาเก็บเอาเนี้ยค่ะพี่น้องคะนี่เบิ้งดกเต็มต้นเลยค่ะ เบิ้ง มาเก็บอันนี้ขากลับยางกลับบ้านพี่น้องเบิ้งหมู่เจ้าเบิ้งนี่ เบิ้งงาข้างใต้นี่ เบิ้งนี่ เปิดเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ยเพีย <laughs> เอาไปกินส้มพี่น้องนี่ อืม อืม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  กำลังหวานเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยกำลังหวาน มาเก็บอันนี้หมู่เจ้า อืม ยางพอก็เลยมาเก็บ อืม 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 ดกเต็มต้นเลย อิสาบ่ อืม เต็มเลย ป่วน ฝรั่งผ่านไปผ่านมา แหนมบ่สนค่ะ อืม เต็มต้นเลยพี่น้องเบิ่ง เหี่ย เห็นบ่มันเจ้า โพดโพดเนาะ เหี่ย อืมไหมกันสั้นบ่ได้มา ทายจังสิเลยสดๆเลย กำลังหวานพี่น้องผสม แต่ว่าคันเป็นเขียวๆนี่สม นี่นี่อันหมูเขียวๆนี่ เขียวๆนี่สม อืม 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 อืมอืม ย่างไปเอาธงมาเก็บก่อนพี่น้อง แซ่บ เบิ่ง มันจะไหนไม่เห็นบ่ โอ้ยแดดออกแล้ว อืม อืมสุดยอดเลย เนี่ยสาวแหล่พามาเบิ่งของดีพี่น้องค่ะ ถ้าไปอีหลีแล้วก็บ่ไปดอกพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปก็บ่ไปดอกค้างทางเห็นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพีย โอ้ยเต็มอยู่ดกเต็มต้นอันนี้เขาเอิ้นลูกหยัง น่าสิเป็นแบบเดียวกันแต่หน่วยแบบใหญ่นะจ๊ะพี่น้องจ้านี่ เปิดดกแท้ละนี่ นี่ อันนี้คือชาวบ้านเพิ่นปลูกเนาะค่ะคนคนแถวนี้เพิ่นปลูกนะจ๊ะ โอ้ยลมก็แห้งพี่น้องเอ้ยดกนี่ ก็มีต้นนึงอันนี้ก็สิเป็นแบบเดียวกันแต่อันนี้เป็นเป็นแบบบ้านนะจ๊ะ เป็นแบบบ้านที่เขาปลูก ไอ้ที่สาวแหล่ทายให้เบิ่งนั่นเป็นแบบอันป๊าดติโทที่สาวแหล่ทายให้เบิ่งข้างคลองนั่นเป็นแบบ อ่าป่า เป็นลูกพรุนปลาลูกพรุนหรือลูกพร่ำบุจักเขาเอิ้นหยังเนาะจ้ะนี่ ป๊าด อันนี้แบบ ในบ้านจ้ะพี่น้อง ดกคักงาม เพีย ปื๊ดน่ะ เต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย เพีย โอ้ยตายตายตาย โอ้ยลาหมู่เจ้าไปอีหลีเลยจ้ะจุบจุบจับจับจุบจวบพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า